เปิดโผเจ็ดผู้ท้าชิงนักเตะยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มาจาก ห้า ทีมดังหนนี้ มีแมนยู แต่ยังไร้ลิเวอร์พูล พรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศรายชื่อ เจ็ด คนสุดท้ายผู้ท้าชิงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ออกมาแล้วปรากฏว่า คราวนี้มีผู้เล่นจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งในทีมขวัญใจแฟนบอลชาวไทยติดโผแล้ว แต่ยังไม่มีแข้งลิเวอร์พูลหลุดเข้ามาแม้แต่คนเดียว ขณะที่เออร์ลิงฮาลันด์ยอดดาวยิงแมนซิตี้รวมถึงมาร์ตินโอเดการ์ดและบูกาโยซาก้าสองแนวรุกอาร์เซนอลมีชื่อลุ้นสองรางวัลทั้งนักเตะยอดเยี่ยมและดาวรุ่งยอดเยี่ยม ส่วนรายชื่อทั้ง เจ็ด คนที่มีลุ้นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีดังนี้ หนึ่ง เควินเดโอบรอย แมนซิตี้ สอง เออร์ลิงฮาลันด์ แมนซิตี้ สาม แฮร์รี่เคน สเปอร์ สี่ มาร์ตินโอเดการ์ด อาร์เซนอล ห้า มาคัสแรชฟอร์ด แมนยู หก บูกาโยซาก้า อาร์เซนอล เจ็ด คีแรนซิเปียร์ นิวคาสเซิล ทั้งนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เปิดให้แฟนบอลร่วมโหวตนักเตะยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ โดยจะนำคะแนนโหวตไปรวมกับการลงคะแนน โดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในวงการฟุตบอลอังกฤษก่อนประกาศผลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ก่อนนัดสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เพียงหนึ่งวัน